เสียใจ จ่าย Sugar <laughs> sugar milk แล้วก็ tea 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 อินเดีย อันนี้ name
Onion masala, tea masala.
Tea masala อันนี้เราจะทำน้ำกำลังใจ ชาแล้ว ใส่เพิ่มชาพิเศษเข้าไปอีก หนึ่งอย่าง ใส่นมไปแล้วนะคะ น่าอร่อยมากสมุนไพร อ้าวกำลังใจ อร่อยอร่อย ชานม อินเดียอร่อยมากค่ะ กำลังใจ ฝีมือดิปาลิ <laughs> ดิปาลิ ว้าวดูสิคะน่าทานมากเลยน่าดื่มมากๆเลย กำลังใจ